สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้มาอัปเดตร้านวินิจออโต้ซาวด์นะครับ หลังจากที่ ผมห่างหายไปนานนะครับ ผมไม่ได้มาอัปเดตนะครับ เพราะว่าก็ไม่ว่างมานะครับ วันนี้มา อัปเดตที่ร้านนะครับ มีลูกค้าเต็มหน้าร้านนะครับ ก็ยังคงขายอยู่นะครับ พูดง่ายๆก็คือขายตามหน้าร้านแล้วก็ที่ลูกค้าโอนเงินมานะครับผม วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็เยอะพอสมควรนะครับ ร้านวินิจออโต้ซาวด์นะครับผม โปรเก่าๆที่เคยลงไปก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้า รับชมคลิปแล้วก็ ดูโปรเดิมๆได้นะครับผม
โดนไปสองสามทีสามสี่สี่สี่สามสี่สี่โคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจะว่ามันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเมาอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเดินเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดินเกิดมันมาแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์เดินไงอะจะหาโดนเราพออ่อนแล้วเราการตายก็ต้องขายเอาเสียดายดังนี้แล้วก็ดังทำได้ดังนี้เก็บตรงนี้ดีให้เขารู้เรามองดีกรีแล้วว่าแต่เป็นเพื่อนกับชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยต้องนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตา
ครับผมก็มาอัปเดตร้านวินิจออโต้ซาวด์นะครับ หลังจากที่ไม่ได้มานานนะครับผม ก็ยังเปิดขายปกตินะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ยัง สนใจสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ของวินิจออโต้ซาวด์นะครับ ก็ยังมี โปรดีๆ รอท่านอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้มาอัปเดตแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทักทายช่างวินิจสวัสดีครับ ช่างวินิจครับผมหลัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีอีก หนึ่งเดือนนะครับ เดือนกุมภานะครับ ก็ห่างหายไปนานเนาะพี่พศก็ไม่ได้มานานนะครับก็
ไม่ได้มานานนะครับไม่ได้มานานนะครับช่างวินิจ
หลายๆก็ยุ่งๆงานกันเนาะ
ครับผมก็ปรับตัวยังไงครับช่วงนี้ช่างวินิจ
ก็ งานก็ส่งตลอดนะครับก็ทำงานตลอดเวลานะครับ
ครับผม อืม
ตู้ก็ขาย
อืม อืม
ส่งลูกค้าต่างจังหวัด แล้วก็ลูกค้ามาซื้อหน้าร้าน
หน้าร้านแล้วกันนะครับ
ซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นความเคลื่อนไหวของร้าน
เพื่อ ก็คือ เน้นลูกค้าที่ต้องการเครื่องเสียงเราจริงๆนะ
ใช่ครับผมตอนนี้ก็คือเอาสบายๆคือเน้นลูกค้าที่ต้องการคุณภาพจริงๆนะครับลูกค้าที่เข้ามาคือต้องการจุดนี้กันมากนะครับ
อืม ครับครับผม อ๋อครับผม
ก็ส่วนใหญ่จะเน้นคุณภาพ
อืม
ด้านสินค้าด้านงานฝีมือนะครับ
ครับ อ๋อครับ
คนที่เข้าใจตรงนี้ก็จะเข้ามาหาเรา
อืม
เยอะนะครับตอนนี้นะครับโดยเฉพาะจังภาคใต้เนี่ยสั่งซื้อเยอะมากนะครับตอนนี้ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ลูกค้าทางใต้นะครับสั่งสินค้าจากทางร้านเราไปเยอะมาก
อืม ครับก็
ส่งอาทิตย์หนึ่งก็หลายชุดนะครับ 3-4 ชุด
อืม อืม
ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต่างจังหวัดก็สั่งเยอะ
คือเราเน้นการความต้องการของลูกค้าดีกว่านะครับ
ครับ แล้วก็ลูกค้านะครับโอนเงินนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
อืม
ได้รับสินค้านะครับตอนนี้ก็
ครับผม
การโอนเงินสั่งซื้อนะครับ แล้วก็การเก็บเงินค่าขนส่ง
อืม ครับผม
นะครับ ลูกค้าก็รับตรงนี้ได้ เพราะว่าต้องการคุณภาพนะครับ
ครับผม ก็ยัง
ก็ชมงานได้นะครับงานคุณภาพจริงๆนะครับอันนี้ BV ขอบเหล็ก
ครับผมอันนี้ก็คือการ BB ขอบเหล็กนะครับตัวนี้ที่เป็นที่เคยลงไปนะครับ BB ขอบเหล็ก
BV ขอบเหล็กชุดนี้ก็เมื่อเช้าเพิ่งมาลงอีกคันรถหนึ่งนะครับ
อ๋อครับผม
ตู้เราขายดีนะครับไม่ใช่ว่าทางร้านเราเงียบไปนะครับ
ครับผม อ๋อครับผม
หลายๆท่านอาจจะมี แสดงความคิดเห็นมาว่าแพงแต่อยากให้เข้ามาฟังนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
คนที่มาซื้อไม่เคยบ่นว่าแพงนะครับ ทุกคนที่เข้ามาซื้อในที่ร้านเขา
คือ ต้องมาฟังเสียงเองนะ
ไม่บ่นคำว่าแพงนะครับ เพราะว่าเขาได้มาฟังเสียง
อ๋อ ครับอันนี้นะครับ
ได้เห็น power amp ได้เห็นได้
ครับผม
ของในร้านนะครับ
ครับผม
ตัวนี้คันนี้โครงหล่อนะครับ
อันนี้โครงหล่อนะครับก็คือใส่
อันนี้ใส่คันนี้โครงหล่อนะครับ ก็งานตามสั่งลูกค้าตามออเดอร์นะครับ
อ๋อครับผมอันนี้ตามออเดอร์นะ
ครับลูกค้าก็สั่งมา
ครับผม
ตอนนี้นะครับออเดอร์6ขอบเหล็กนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับเพิ่งลงเมื่อเช้านี้นะครับ
คือขอบเหล็กนี้ก็คือเป็นไม้อะไรครับคุณช่าง
เดี๋ยว ไม้อัดแท้ครับ
อ๋อไม้อัดแท้นะครับต้องบอกก่อน
อันนี้ออเดอร์6ขอบเหล็กนะครับเพิ่งมายังไม่ประกอบนะครับ
ครับผมอันนี้เป็นออเดอร์6ขอบเหล็กนะครับ
อาจจะเป็น
รับ รองความแข็งแรงแน่นอนครับ
งานสวยมากนะครับงานสีสวยงามมากนะครับ
งานสวยงานเนียนมากครับ อัดขอบเหล็กให้อย่างดี
ช่างทำสีสวยมากนะครับ
ครับผมสีเนียนมากนะครับ
ตู้สั่งมานะครับ อย่างดีนะครับงานเนียนมาก
ข้างในก็กรุผ้าห่มเหมือนเดิมนะครับ
กุเหมือนเดิมนะครับชั้นล่างก็กุนะครับลูกค้าไม่ได้กุเฉพาะด้านบนนะครับ
ด้านล่างด้วย นี่นะครับด้านล่างก็มีนะครับ
ด้านในกุหมดนะครับไม่มีช่องว่างนะครับ
ครับผม ไม่มีช่องว่างเลยก็เรียกว่าเสียงแน่นอยู่ในนี้แล้วกันนะครับ
ลูกค้าที่มาฟังเสียงก็ประทับใจหมดนะครับนี่ลูกค้าเอาไปต่างจังหวัด
ครับผม
ก็ยังไม่รู้นะครับ ซื้อ15ไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังหลงว่าตัวเองมีตู้18นิ้วนะครับเพราะมันดังมากนะครับ
<laughs> ก็เสียงดีมากนะครับ
นี่ก็เพิ่งโทรวางสายเมื่อกี้เนี่ยครับจะมาซื้ออีกเขาบอก
<laughs> อ๋อครับผม อ๋อ
ผมซื้อไป18นิ้วบอกไม่ใช่ลุง15นิ้วเขาบอกทำไมมันดังยัง
อ๋อ <laughs>
ลูกค้าก็หลงกันไปหมดนะครับว่า
อ๋อครับว่าครับ
ตู้ช่างวินิจมันสรุปแล้วมัน15หรือ18นะครับ
ก็คือรับรองการคุณภาพเสียงแล้วกันนะครับคือ
ใช่ครับหลายๆท่านก็งงว่าเป็น18นะครับจะถามนะครับ
ต้อง <laughs>
ตู้เรา15นิ้วแต่การกุการอะไรนะครับคุณภาพ
ครับผม ด้านในก็ยังมีนะครับยังมีของเยอะนะครับ
มีเยอะนะครับตอนนี้ ลงสต็อกสินค้าเยอะนะครับ
อืมครับผมก็
อาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วนะครับเราขายดีนะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะช่างวินิจเงียบไปเลยนะครับ
เผื่อ ลงช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับอันนี้เผื่อไว้ช่วงสงกรานต์นะครับต้องบอกแต่ถ้าเป็นขอบเหล็กนี่ก็คือจะเป็นไม้อัดแท้นะครับ
เป็นไม้อัดแท้เลยครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อเช้าก็เพิ่งมาลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวสต็อกเข้ามาอีกนะครับ
อ๋อครับผม
ไม่ต้องกลัว
อืม อืม
ก็สั่งมาได้นะครับ ตอนนี้ผมทำโปรพิเศษลดราคาให้เยอะนะครับ
ครับอืมครับผมก็โปรเดิมๆของช่างวินิตก็มีที่ลงไว้นะครับผม
ครับแล้วก็ลูกค้าก็ เน้นโทรหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีผมทำงานไลน์ไม่ได้ยินมั่งอะไรมั่ง
ไลน์ไม่ได้อ่านคือผมก็จะพยายามบอกลูกค้าว่าให้โทรหาช่างวินิตเลย
นะครับ เน้นโทรนะครับ
โทรไลน์นะครับโทรไลน์
ถ้าจะติดต่อทางผมนะครับเน้นโทรถ้าต้องการเร็วนะต้องการด่วนเน้นโทรนะครับ
ครับผม อืม
เพราะบางทีผมก็ทำงานเปิดเพลงมั่งไม่ได้ยินมั่งอะไรมั่ง
อืม ครับผม
ถ้าด่วนๆก็โทรดีกว่านะครับจะได้คุยกัน
อ๋อครับ อันนั้นจะสะดวกกว่านะครับผม
นะครับ ใช่ครับเพราะบางท่านทักมานะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าเอ๊ะต้องการยังไง ทักมาผมก็ตอบนะครับเพราะว่าผมจะต้องทำงานนะครับบางทีก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะซื้อเลยไหมหรือ
อ๋อครับ ใช่ใช่ครับ
สอบถามข้อมูลอะไรอยากได้คุยกันนะครับถ้าคุยกันจะจบง่ายนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็จะรู้ความต้องการของลูกค้านะครับ
ก็เรียกว่ายังมีสินค้าให้ลูกค้าเลือกนะครับ
มีเยอะนะครับ
ก็
โปรนี้ก็นะครับ13,900นะครับPower Amp นะครับ13,900 BV ชุดนี้นะครับ
139ที่เคยลงไปนะครับตัวนี้ก็เคยลงไปแล้วนะครับ
ที่ลงไปแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ พยายามทำนะครับ ก็พยายามทำนะครับว่า ราคานะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับว่า
อืม <laughs>
จน
บางทีเราก็เข้าเนื้อก็มีนะ
มันไม่ไหวนะครับ
ต้องบอกตามตรงนะครับต้อง
ผมแจ้งลูกค้าก็คือหนึ่งทำไมผมถึงทำราคาได้ นี่ก็คุมราคาที่สุดแล้วเพราะว่าหนึ่ง
เออ
อุปกรณ์มาตรฐานครับ Power Amp Cut Head นะครับอย่างดีนะครับก็ลูกค้าต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ
ครับผม ครับ อืม บางทีเราก็แบกรับภาระนะครับ
ใช่ แบกรับนะครับแล้วก็เพจหลุมทั้งหมดนะครับอย่างเงี้ย
เออ คือบางทีการทำงานที่มีคุณภาพมันก็เรียกว่าบางที
หนักนะครับหนักนะครับบางทีถึงกับท้อเลย
มันก็มีเพจ อยู่
นะครับเพจหลุมผมใส่เพจตัวใหม่นะครับ
อืมครับผม
แบรนด์ของทางร้านใหม่นะครับ VN
ครับผม ฮาร์โมนิกนะครับครับ
Harmonic นี่ครับเป็นโลโก้ของทางร้านแล้วนะครับตัวนี้เป็นโลโก้ของทางร้านแล้วนะครับ
เป็นโลโก้ของ ครับผมตัวนี้นะครับอ๋อสวยงามนะครับผม
โลโก้สวยงามนะครับก็พัฒนานะครับพัฒนาสินค้าตลอดนะไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ๊ะช่างวินิจ
ก็จะเป็นโลโก้ของทั้ง ครับผมบางที
drop สินค้าหรือเปล่าอะไรไม่ใช่นะครับจริงๆอยากให้มาฟังที่ร้าน
อืม ครับผม อืมก็
นะครับเพราะว่ามัน
สะดวกทุกวันอยู่แล้วนะครับช่างวินิจ
ใช่ ผมอยู่ทุกวันนะครับลูกค้ามาได้นะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจก็
ครับผมครับอืมครับผม อืม
add ไลน์มานะครับโอนเงินนะครับเป็นส่งขนส่งนะครับปลอดภัยนะครับไม่ต้องกลัว
อืม อืม ครับผม ครับผม
ราคาอาจจะดูสูงแต่คุณภาพนะครับผมคิดว่าเฉพาะอุปกรณ์สินค้าเราก็น่าจะเกินแล้วนะครับ
ถ้าคนที่เขาเล่นเครื่องเสียงจริงเขาจะรู้นะครับว่าคุ้มราคานะครับคุ้มราคา
ใช่ครับมันคุ้มนะครับคุ้มเกินคุ้ม
บางทีเราก็ต้ องเข้าใจภาระของเราด้วยนะครับคือ
ใช่ ครับเพราะว่าผมก็ทำอยากให้มัน งานที่ออกมาดีนะครับลูกค้าจ่ายเงินมาเสียเงินไม่ใช่น้อยๆนะครับก็อยากจะได้
<laughs> เออใช่ครับ เออ ได้สินค้าดีมีครับผม
สินค้าที่ดีๆไปนะครับไม่ใช่ว่าเอาถูกอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีคุณภาพก็
<laughs> ครับ
ไม่ทำนะครับตรงนั้นอย่าทำนะไม่ทำ
ไม่เราช่างวินิจไม่ทำนะครับ อ๋อครับผม
นะครับเดี๋ยวมาเคืองใจกันเนาะ นะครับเอาให้มันสมน้ำสมเนื้อกับราคาที่ลูกค้าจ่ายมา
<laughs> ครับ เอาให้มัน เออ อืม
ทางร้านอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้นะครับมันต้องมี
เออประมาณนั้นนะครับอืม
ข้อนี้ต้องมาก่อนนะครับว่าถ้ามัน
อืม
drop เกินไปนะครับลูกค้า ซื้อไปแล้วมีปัญหาก็
อืม ครับ
มันก็จะมาตามแก้ทีหลังมันก็ลำบากเนาะ
อืม คือช่วงนี้เราก็เอาเน้นหน้าร้านกับเน้นขนส่งไปก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
คือเอาที่ลูกค้าที่ต้องการจริงๆนะครับ
ใช่ อันนี้คือลูกค้าที่ซื้อตอนนี้คือต้องการจริงๆเลยครับเพราะว่าเน้นคุณภาพนะครับเขาเห็นงานที่เราทำนะครับอุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปนะครับลูกค้าซื้อนะมาถึงหน้าร้านนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ อืม ครับ
ไม่มีปัญหาเลยได้มายินเสียงแล้วลูกค้าบอกว่ามันแรงแรงจริงๆแรงกว่าที่ฟังในคลิปนะครับ
อืมใช่ใช่ <laughs>
ทุกคนมาซื้อก็ซื้อเลยครับทุกคนตัดสินใจซื้อนะครับไม่พูดเยอะเลยนะครับ
มาถึงเลยรีบซื้อเลยนะ <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นในร้านนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าห่างหายไปนานนะครับช่างวินิตก็คือมาอัปเดตแล้วกัน
ครับ ผมก็ทำงานก็ส่งคลิปบ้างนะครับอัดไว้เยอะก็ไม่ได้ส่งบ้างนะครับ
อ๋อครับผมก็ส่งมีค้างอยู่ก็มีครับเดี๋ยวยังไงทยอย
ก็ทย อยส่งไปนะครับ
ครับผม
คลิปที่ลูกค้ามาซื้อนะครับหลายๆท่านก็อาจจะรอดูนะรูปตัวเองนะครับก็ช้าหน่อยนะครับ
อ๋อครับ <laughs> อ๋อครับผม
เพราะว่าก็ทยอยส่งไปเรื่อยๆนะครับเราเน้นขายดีกว่านะครับเราไม่ได้เน้นสร้างภาพเท่าไหร่นะเน้นคุณภาพ
ครับผมครับ อืม อ๋อครับผมครับ เน้นคุณภาพครับ
ไม่สร้างภาพ
<laughs> โอเคครับช่างวินิต
เนี่ย ฝากตัวนี้ไว้นะครับ
ครับผมอันนี้
ออเดอร์6นะครับขอบเหล็กนะครับฝากตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับ
ออเดอร์หกขอบเหล็กนะครับ อ๋อครับอันนี้มาใหม่นะครับออเดอร์หกขอบเหล็กนะครับ
มาใหม่ล่าสุดนะครับรับประกันเลยนะครับงานสวยมากนะครับ อันนี้คือออกแบบให้นะครับแล้วก็18 นิ้วจริงๆวันนี้
ออเดอร์หก
จะอยากจะโชว์18นิ้วกระแทกข้างลูกค้ามาเจอเอาไปแล้ว
อืม อ๋อ
นะครับออกแบบใหม่ล่าสุดเลย 18กระแทกข้างก็ลูกค้ามาฟังก็ยกเลย
อ๋อครับ อืม18 นิ้วนะครับ
นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ 18นิ้ว
ครับ ครับผม
กระแทกข้างนะครับงบไม่ถึง 30,000 นะครับเดี๋ยวจะจัดให้ลูกค้า
อืม ครับผม
นะไม้อัดแท้นะครับตอนนี้ก็สั่งตู้แล้วนะเทสผ่านเรียบร้อยลูกค้ามาซื้อ
ครับ
<laughs> ไปก่อนหน้าเมื่อวานนี้นะครับ
เออ ครับผม
ก็ลูกค้ามาได้ฟังเสียงก็ยกเลยนะครับเดี๋ยวมี18นิ้วกระแทกข้างนะครับแรงๆราคาพิเศษ
อ๋อครับ ครับ เดี๋ยวก็ติดตามวินิตออโต้ซาวไปเรื่อยๆนะครับผมก็
ครับก็ฝากคลิปพจน์คนยโสนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอาจจะเป็นช่อง
ครับผม
YouTube ที่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็ฝากด้วยนะครับฝากกด
<laughs> ไม่ คือทำแบบเรื่อยๆมั่วๆไปอย่างนี้แหละครับก็คือ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้รับชมผลงานดีๆนะครับก็ลูกค้าก็ต้องดูนะครับร้านมันก็เยอะนะครับแล้วก็ถูกใจร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นนะเนาะครับนะ
<laughs> ไม่ค่อยมี ครับผม ครับผม <laughs> อ่าครับผม
ผมก็พยายามเน้นคุณภาพจริงๆนะครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ